รักครั้งใหม่ของเบลล่าราณี เบลล่าราณี เปิดใจถึงรักครั้งใหม่ สเปคชายที่จะเข้ามาในชีวิต ขอแค่นี้พอ ตั้งแต่กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง นางเอกสาวสุดฮอต เบลล่าราณี ก็มีประเด็นให้ติดตามไม่ซ้ำวัน ทั้งเรื่องหัวใจกับหนุ่มๆ ที่แอบซุ่มมาขายขนมจีบเพียบ รวมถึงเรื่องงานที่จ่อคิวให้ทำเพียบ ทั้งงานละคร ภาพยนตร์ อีเวนต์และโฆษณา บอกเลยว่านาทีนี้ต้องยกพื้นที่นี้ให้กับเบลล่าด้วยความฮอตที่มาแรงสุดๆในตอนนี้ทำเอาแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ตคนรัก อยากรู้เรื่องราวความรักครั้งใหม่ รวมถึงสเปคหนุ่มที่เข้ามาจีบ เปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า ซึ่งถ้าย้อนกลับไป เบลล่าราณี เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องราวความรักในอนาคต ตอนนี้มีความสุขกับทุกอย่างที่อยู่รอบข้าง เลยไม่รู้สึกขาดอะไร และแสวงหาความสุขอื่นๆ นอกจากนี้เบลล่าราณีก็ยังออกมายอมรับที่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบหลังโสดอีกครั้งว่ามีคนเข้ามาบ้าง แต่ตอนนี้ชีวิตมีอะไรหลายอย่างให้ทำ ดังนั้นจึงขอให้เป็นเพื่อนกันก่อนจะดีกว่า แต่ถ้าถามถึงสเปค เบลล่าตอบว่ารุ่นนี้ไม่มีแล้ว ขอแค่เป็นคนที่เข้ากับครอบครัวได้ก็พอ